สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมหารถมาให้ชมกันอีก ห้า คันครับ คันที่ หนึ่ง ไอหลง หกสองเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เครื่อง สองร้อยหกสิบ แรง รถบรรทุกมือสอง สภาพพร้อมใช้งาน สีเดิมทั้งคัน ระบบต่างๆ ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ เหมาะสำหรับงานวิ่งรับจ้าง หรืองานขนส่งทั่วไปครับ เครื่องยนต์แน่น สองร้อยหกสิบ แรงม้า สตาร์ทง่าย เดินเรียบ เกียร์สมบูรณ์ เข้างานไม่มีสะดุด ช่วงล่างแน่น เงียบ ไม่มีเสียงดังให้กวนใจ แชสซีสวย ไม่เคยชน ไม่มีผุ ยางยังใช้งานได้ดี สอบถามข้อมูลของกระบะหรืออุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมได้เลยครับ ราคา หกแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้น สนใจโทรสอบถามเบอร์ สอบถามข้อมูลจากผู้ขายได้เลยครับ ดูรถได้ที่จังหวัดสุพรรณบุรี แนะนำพี่น้องทุกท่านตรวจสอบรถด้วยตัวเองก่อนโอนเงินหรือวางมัดจำนะครับ เพื่อความมั่นใจในทุกขั้นตอน คันที่ สอง Hino เอฟ ซี เจ เก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เครื่องยนต์ สองร้อยสิบ แรงม้า กระบะยาว หกจุดหกศูนย์ เมตร รถบรรทุกสภาพสวยพร้อมใช้งาน ดูแลดี ไม่มีชนหนัก เหมาะสำหรับสายงานขนส่งสินค้า เกษตร หรืออุตสาหกรรมต่างๆ ที่ต้องการรถบรรทุกกลางขนาดกำลังดีครับ เครื่องยนต์ สองร้อยสิบ แรงม้า เดิมโรงงาน เกียร์นิ่ม ช่วงล่างแน่น แชสซีสวยไม่มีผุ ยางสภาพดีพร้อมวิ่งไกล ดูแลตามระยะตลอด เช็คประวัติได้ครับ กระบะยาว หกจุดหกศูนย์ เมตร เหล็กหนา รับน้ำหนักได้เต็มที่ พร้อมเสริมคอกใช้งาน สภาพพร้อมลุยทุกโครงการ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทถ้วน สอบถามหรือนัดดูรถได้ที่สุโขทัย อำเภอเมือง ติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก เจ็ด ศูนย์ เป้สุโขทัยครับ แนะนำพี่น้องเพื่อนๆที่สนใจซื้อรถบรรทุกมือสอง ควรไปตรวจสอบสภาพรถด้วยตัวเองก่อนโอนเงินทุกครั้งเพื่อความมั่นใจครับ คันที่ สาม ครับ Isuzu เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ ปี หกสอง แม่เดี่ยว สาม มิตรดัม รถบรรทุกแม่เดี่ยวยอดนิยม ปี หกสอง กระบะดัมสามมิตร สภาพสวยเดิม พร้อมใช้งานทันที เครื่องเดิมนิ่มๆ ไม่มีเยิ้ม คัสซีสวย รองรับงานหนัก หรือใช้งานวิ่งทั่วไปก็สะดวกครับ เครื่องยนต์ดีเซล สามร้อยหกสิบ แรงม้า เกียร์แน่น ช่วงล่างดี เดินเรียบไม่มีเสียง ยางยังสวย ใช้งานต่อได้ยนยาว คัสซีไม่มีรอยตำหนิ สภาพดีมากครับ กระบะสามมิตรแท้ ระบบดำสมบูรณ์ อุปกรณ์ครบ ยกขึ้นลงลื่น งานเสริมแรงเต็งระบบ เสนอขายราคา หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาท ต่อรองได้ครับ สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เก้า หก แปด หนึ่ง ศูนย์ รถจอดอยู่จังหวัดไหน สอบถามทางโทรศัพท์ได้เลยครับ แนะนำทุกท่านก่อนตัดสินใจซื้อรถ ให้ไปดูรถคันจริง ตรวจสอบสภาพให้ละเอียดก่อนโอนเงินทุกครั้งครับ คันที่ สี่ ครับ Isuzu Deca จี เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ ปี สองพันสิบเจ็ด หัวลาก สิบ ล้อ รถสวยพร้อมใช้ สภาพเดิม ไม่เคยชนหนัก วิ่งงานขนส่งระยะทางไกลได้สบาย ประหยัดน้ำมัน ช่วงล่างแน่น ดูแลถึงมือ เหมาะกับสายบรรทุก งานโลจิสติก หรืองานเหมาคันใหญ่ครับ เครื่องยนต์ สามร้อยหกสิบ แรงม้า เครื่องดีเซลอินเตอร์คูลเลอร์ เกียร์ธรรมดา สิบหก เกียร์ เข้าเกียร์นิ่ม ไม่มีปัญหา ช่วงล่างครบ ยางสวยเหลือๆ แชสซีตรงแน่น ไม่มีผุ กระบะบรรทุกไม่มี เพราะเป็นหัวลาก แต่สามารถติดตั้งกระบะแยกภายหลังได้ หรือจะลากหางพ่วงได้เลย อุปกรณ์ complete ราคา หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาท สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด สาม สี่ เก้า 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 รถจอดอยู่จังหวัดชลบุรี อำเภอบ้านบึงครับ แนะนำพี่น้องเพื่อนๆว่าจะซื้อรถควรไปดูรถจริง ตรวจสอบสภาพทุกครั้งก่อนโอนเงินนะครับ คันที่ ห้า ครับ Hino Victor สามสี่สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดี่ยวดัมสามมิตรแท้ รถบรรทุกเดี่ยวดัมสามมิตรแท้ ปี หกสิบสี่ สภาพพร้อมใช้งาน สีเดิมทั้งคัน ไม่เคยมีอุบัติเหตุ ดูแลรักษาตามระยะ ใช้งานได้อีกยาวๆ เหมาะสำหรับงานขนส่งหรืองานก่อสร้างครับ เครื่องยนต์ดีเซล สองร้อยสี่สิบ แรงม้า ประหยัดน้ำมัน เดินเรียบ ไม่มีเยิ้ม เกียร์สมบูรณ์ทุกจังหวะ ช่วงล่างแน่น ขับขี่มั่นใจ ยางสวย พร้อมออกงานทันที แชสซีเดิมตรง ไม่โทรม กระบะดัมสามมิตรแท้ ระบบยกสมบูรณ์ ไม่มีรั่วซึม พร้อมใช้งานจริงทุกฟังก์ชัน ราคาขาย สองล้านแปดหมื่น บาท สนใจสอบถามหรือทดลองขับติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สาม เก้า เก้า ศูนย์ สาม แปด รถอยู่ที่จังหวัดสุโขทัย อำเภอ สามารถนัดดูรถได้เลยครับ แนะนำทุกท่านตรวจสอบสภาพรถให้ดีก่อนโอนเงินทุกครั้งครับ ฝากกดติดตามช่องไว้หน่อยนะครับ เดี๋ยวผมหารถสวยๆ มาให้ชมกันอีกเยอะๆเลยครับ